แพลตฟอร์มต่างๆ เปอร์เซ็นต์การที่จะถูกหลอกลวงเนี่ยสูงเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอให้ท่านไปศึกษาข้อมูลจากบริษัท ผู้ให้การลงทุนที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ หรือ ท่านไปที่ธนาคารสาขาใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ ว่าท่านต้องการลงทุนเรื่องพวกนี้ อย่าไปหาข้อมูลเอง แล้วก็เชื่อว่าเพจที่ท่านคุยด้วยเป็นเพจจริงนะครับ แล้วก็เชื่อว่า เพจนี้เขาบอกให้โอนเงินไปยังบัญชีของบริษัท น่าจะเป็นของจริงนะครับ จากเคสนี้ทำให้เห็นเลยว่าเป็นบัญชีม้านิติบุคคล เป็นการหลอกลวงในรูปแบบปัจจุบันของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับในรายละเอียดของการจับกุมนะครับ เดี๋ยวจะขอเริ่มจากเรื่องอาวุธปืนออนไลน์ก่อนนะครับ เชิญทางท่านผู้กำกับนะครับ สท สาม สทสี่
สทกองกับสี่สทห้าครับ
นะครับ อ่าสี่สทห้าเชิญครับพี่
กลับเรียนผู้บัญชาการครับแล้วก็กลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับในส่วนของกองกับสี่สทห้าครับ ได้มีการตามนโยบายตลอแล้วก็นโยบายท่านผู้บัญชาการนะครับให้ดำเนินการกวดขันจับกุม ในเรื่องของอาวุธปืนในโลกโซเชียลนะครับของเราก็มีการส่งเจ้าที่เข้าไปโพสต์ในเรื่องของการรับซื้อขายปืนแล้วก็การติดตาม การ ดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับจำหน่ายอาวุธปืนและโพสต์โชว์อาวุธปืนนะครับในส่วนนี้เนี่ยในรายล่าสุดเนี่ยเราได้ดำเนินการไปตรวจค้นที่ ย่าน รัชดาภิเษกนะครับดินแดงกทมนะครับก็ปรากฏว่ามีผู้โพสต์แล้วก็ผู้โพสต์โชว์แล้วก็โพสต์ขายหนึ่งรายนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการตรวจค้นแล้วก็ดำเนินการจับกุมได้เป็นอาวุธปืนนะครับยี่ห้อเทารัสจำนวนหนึ่งกระบอกแล้วก็ได้กระสุนปืนของกลางในจำนวนสิบสองนัดนะครับและในส่วนนี้เราก็ดำเนินการจับกุมแล้วก็ดำเนินการส่งสภ.ดำเนินการนะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับว่าในเรื่องของอาวุธปืนนะครับในรอบเดือนนี้เราจับปืนไปแล้วเนี่ยจำนวนสิ้นหกกระบอกนะครับและได้ของกลางอาวุธปืนหกกระบอกแล้วก็ได้ในส่วนของเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งนะครับก็จะฝากพี่น้องประชาชนว่าในส่วนนี้เนี่ยการถืออาวุธปืนผิดมือหรือการโพสต์ขายโพสต์อวดหรือจำหน่ายเนี่ยล้วนเป็นความผิดที่ร้ายแรงครับฉะนั้นอยากจะฝากว่าถ้าใน ถ้าพี่น้องประชาชนมีอาวุธปืนในความครอบครองเนี่ยขอให้ดำเนินการในเรื่องเอกสารทุกอย่างให้ถูกต้องทั้งในใบครอบครองและในใบในเรื่องเกี่ยวกับเอกสารอาวุธปืนทั้งหลายนะครับก็จะฝาก สื่อมวลชนในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ อีกปฏิบัติการนะครับ ตามที่เรียนนะครับ การใช้บัญชีบริษัทม้านิติบุคคล มาใช้ในการหลอกลวงเหยื่อนะครับ ขออนุญาตเชิญกองกับสามสทสองครับ
ครับขออนุญาตครับเรียนผู้บังคับบัญชาและสื่อมวลชนครับกับผม ร้อยตำรวจเอกวงวัฒน์วงมินทุครับกองกำกับการสามบกสทสองครับขออนุญาตแถลงปฏิบัติการ ของกองกำกับการสามบกสทสองครับ สืบเนื่องจากมีผู้เสียหายครับ ได้ เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับกองกำกับการสามบกสทสองครับว่าถูกหลอกชักชวนให้ลงทุนนะครับ ในหุ้น ที่ราคาถูกกว่า ตามราคาของตลาดนะครับจึงได้โอนเงินเข้าไปลงทุนครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจำนวนประมาณยี่สิบเจ็ดล้านบาทครับบัญชีที่โอนไปที่ผู้เสียหายโอนไปเนี่ยครับจะเป็นบัญชีที่เป็นบัญชีนิติบุคคลทั้งสิ้นนะครับ ก็ ในส่วนของกองกำกับการสามบกสทสองได้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ บัญชีบริษัทและได้ดำเนินการออกหมายจับกรรมการผู้เกี่ยวข้องนะครับปัจจุบันก็ได้จับกลุ่มตัว กรรมการบริษัทได้นะครับแล้วก็อยากฝาก เตือนสำหรับ กรรมการบริษัทนะครับที่ปัจจุบันจะมีคนมาว่าจ้างให้เปิดบัญชีบริษัทนะครับก็ขอให้ตรวจสอบให้ดีครับขอบพระคุณครับ
ครับดูนะครับเรียนพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านเห็นเป็นบริษัทอย่างนี้นะครับท่านจะเห็นนะฮะคนร้ายเนี่ยใช้วิธีการเปิดบัญชีบริษัทม้านิติบุคคลนะครับใช้ชื่อที่ดูแล้วเนี่ยน่าเชื่อว่าจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินนะครับหรือคริปโตเคอเรนซีนะครับอย่างเช่นหมายเลขห้านะครับ เป็นบริษัทบจกคริปโตเฮาส์อย่างครับอย่างนี้นะครับหรือเป็นบริษัททางการเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น บริษัทดนทรัพย์บริษัท ดีพร้อมไดเวอร์บริษัท เอ็น ที ที Quality Analyze Expert แล้วแต่เขาจะตั้งชื่อเพื่อหลอกลวงท่านนะครับแต่เป็นบริษัทนิติบุคคลมาทั้งสิ้น ซึ่งไม่ได้มีเท่านี้นะครับมีเยอะมากนะครับปัจจุบันที่อยู่ในระบบ ไทยโพลิสออนไลน์เราที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จ้างนะครับคนมาเปิดบริษัทนิติบุคคลแล้วก็เปิดบัญชีมาใช้ในการรับเงินที่ได้จากผู้เสียหายเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ ต่อไปนะครับเป็นปฏิบัติการในการทลายเครือข่ายหลอกลงทุนซื้อขายทองคำนะครับก็จะทำนองเดียวกันนะครับว่า เอาบัญชีบริษัทอย่างเงี้ยมาใช้ในการหลอกลวงด้วยเชิญทางสทหนึ่งครับท่านรองปรีดาครับ
ครับ ครับเรียน ท่านผู้บัญชาการครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับเคสนี้ก็เป็นไปตามที่ท่านผู้บัญชาการได้ได้เกริ่นนำตั้งแต่แรกนะครับคือรูปแบบของการหลอกลงทุนเนี่ยก็เป็นรูปแบบเดิมๆนะครับเคสนี้ผู้เสียหายก็เข้าไปพบนะฮะเพจชักชวนลงทุนใน Facebook นะครับสนใจก็เลยเข้าไป ทักแชทนะครับแล้วก็มีการแอดเข้ากลุ่มไลน์นะครับสุดท้ายก็ดึงเข้ากลุ่มไลน์ที่มีหน้าม้านะครับบุคคลต่างๆเข้าไปร่วมพูดคุยนะครับแนะนำในการลงทุนนะฮะชักชวนแล้วก็ เชื้อเชิญแสดงให้เห็นว่ามีการลงทุนจริงได้เงินจริงนะครับ ผู้เสียหายก็หลงเชื่อนะครับแล้วก็เลยร่วมลงทุนนะฮะเสียหายไปเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับสุดท้ายแล้วก็เลยสามารถทำการ สืบสวนจับกุมนะครับรวบรวมหลักฐานออกหมายจับแล้วก็สืบสวนจับกุมคนร้ายนะครับในกระบวนการนี้นะครับได้หนึ่งรายนะครับชื่อนายเชิดชายเป็นชาวสระแก้วนะครับ แจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงนะครับนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จนะครับ ร่วมกัน ใช้ ยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีนะยินยอมให้ผู้อื่นใช้หมายเลขโทรศัพท์นะครับ โดยที่รู้ว่านำไปใช้ในการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็ ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับก็ก็ฝากเตือนนะครับการลงทุนอย่างที่ท่านผู้บัญชาการว่านะครับคือจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นเจ้าของจริงครับรายนี้เนี่ยเขาไปแอบอ้างเป็นการลงทุนเทรดทองคำนะชื่อ ชื่อแพ็กเกจว่า Go Future นะครับโดยอ้าง ร้านทองชื่อดังครับในการแอบอ้างเพื่อ ชวนเชื่อให้ผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับก็ฝากไว้ครับขอบคุณครับ
ครับสุดท้ายนะครับเป็นการแถลงผลถึงการปฏิบัติการเชิงรุกนะครับตามข้อมูลที่เราได้รับจากวอลลุ่มของศูนย์ ไอ เอ ซี ซึ่งท่านผบตรได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีรบุตรจเรตำรวจแห่งชาติเป็นผอ.ศูนย์นะครับทางศูนย์เนี่ยจะมีการประสานงานกับศูนย์ เอ โอ ซี ในการรับข้อมูลในการแจ้งความและมีเจ้าที่ธนาคารมีเจ้าที่โทรศัพท์นะครับผู้บริหารแพลตฟอร์มเนี่ยมาทำงานร่วมกันอยู่ที่วอลลุ่มที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในเคสนี้นะครับผู้เสียหายถูกหลอกลวงให้ลงทุนนะครับแล้วก็มีการโอนเงินไปยังบัญชีของกลุ่มคนร้าย เป็นเงินกว่าแปดล้านบาทนะครับสิบแปดบัญชีแก้ไขฮะ สิบแปดบัญชีรวมเป็นเงินกว่าสิบห้าล้านบาท และเมื่อเราได้รับข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะระงับธุรกรรมได้ทันสองล้านบาทนะครับซึ่งการปฏิบัติของ Volume ไอ เอ ซี เนี่ยได้ผลการปฏิบัติ อย่างดียิ่งนะครับโดยในห่วงตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเก้ากันยานะครับในเดือนนี้เนี่ยเราสามารถ ระงับยอดเงินนะครับได้ทันจำนวนหนึ่งร้อยหกคดีนะครับมูลค่าเงินที่ระงับได้เนี่ยหกสิบห้าล้านบาท ซึ่งในการปฏิบัติการ ตามโครงการ Money Cashback นะครับในเรื่องนี้ทางท่านผบตรได้มอบหมายให้ทางท่านพลเอกธัชชัยนะครับดำเนินการโดยในสัปดาห์นี้ก็จะมีการคืนเงินให้กับผู้เสียหายนะครับ ซึ่งจะได้มีการ นัดหมายผู้เสียหายมารับเงินคืนที่ศูนย์ ไอ เอ ซี จากท่านพลเอกธัชชัยต่อไปครับ ครับขอบคุณครับ
ต่อไปจะเป็นช่วงพี่ๆสื่อมวลชนสามารถสอบถามได้ค่ะ
ครับในเรื่องนี้นะครับท่านผบตรนะครับท่านได้ เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมได้นำเรียนนะครับว่าสืบเนื่องจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยได้ปรับวิธีในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนและก็ปรับวิธีในการที่จะนำเงินที่ได้จากการหลอกลวงผู้เสียหายเนี่ยออกจากระบบโดย ดำเนินการอาจจะมีลักษณะที่ไปหลอกผู้บริสุทธิ์นะครับให้ตกเป็นเหยื่อในกระบวนการฟอกเงินโดยไม่รู้ตัวซึ่งในเรื่องนี้ทางท่านผบตรได้ตระหนักนะครับว่าเป็นเรื่องที่สุจริตชนเนี่ยอาจจะได้รับความเดือดร้อนจากวิธีการกระทำความผิดของคนร้ายนะที่หลอกให้เอาบัญชีของร้านค้าหรือบัญชีส่วนตัวของพี่น้องประชาชนที่ไม่ทราบเรื่องนะครับถูกหลอกให้เอาบัญชีมารับโอนเงิน ที่ได้จากการกระทำความผิดและก็โอนเงินออกต่อไปยังบัญชีอื่นนะครับในส่วนการปฏิบัติการตรงส่วนนี้นะครับท่านผบตรได้มีข้อสั่งการให้ทุกสถานีตำรวจนะครับ ทุกหน่วยต้องรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่มาร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการถูกอายัดบัญชีแล้วตัวเองเนี่ยเชื่อว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนะครับต้องรับเรื่องไว้และมีการส่งข้อมูลต่อมายัง ศูนย์ พี ซี ที หรือระบบ ที พี โอ Thai Police Online ซึ่งทางตำรวจไซเบอร์เราเป็น Regulator เป็นผู้ดูแลระบบให้อยู่และเป็นผู้ที่จะประสานงานส่งต่อข้อมูลไปยังศูนย์ เอ โอ ซี นะครับ ของกระทรวง ดี อี เพื่อส่งต่อข้อมูลให้ธนาคารในการปลดล็อกอายัดบัญชีที่เราตรวจสอบแล้วพบว่า สามารถที่จะดีแคร์ได้นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริง ในรายละเอียดของการปฏิบัติการเดี๋ยวผมจะขอให้ ทางท่านพันเอกก้องกิตดานะครับผู้รับผิดชอบหลักในเรื่องนี้ของตำรวจไซเบอร์เราในการ regulate นะครับดูแลเรื่องนี้ได้ชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเชิญครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบตรได้ สั่งการให้ทุกสถานีตำรวจ ทุกหน่วยนะครับรับเรื่อง นะครับจากพี่น้องประชาชนที่ถูกระงับบัญชีตามภาพฉายนะครับ ท่านสามารถแจ้งแจ้งมายัง หนึ่งห้าเก้าเก้าหมายเลขด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือไปแจ้งที่สายตรวจหรือจราจรหรือโทรไปแจ้งที่โรงพักหรือเดินทางไปแจ้งด้วยตัวเองที่สถานีตำรวจท้องที่ใดก็ได้นะครับเพื่อรับเรื่องไว้ท่านแจ้งเพียงชื่อสกุลเลขบัญชีชื่อธนาคารและหมายเลขโทรศัพท์และก็เหตุผลที่ถูกขอถอนอายัดหรือถอนระงับนะครับทางเจ้าที่ตำรวจจะตรวจสอบเบื้องต้นให้กับทุกท่านนะครับว่าท่านถูกระงับด้วยเหตุอะไรถ้าถูกระงับด้วยการเป็นบัญชีม้าท่านต้องไปยืนยันตัวตนกับพนักงานสอบสวนแต่ถ้าถูกระงับด้วยเหตุอื่นที่เป็นมาตรการของทางธนาคารและยังไม่ทราบว่าเป็นธนาคารระงับด้วยเหตุอะไรเราจะส่งเรื่องต่อไปที่ เอ โอ ซี หรือสปอท สปอทจะส่งไปยังธนาคารเพื่อตรวจสอบในรายบัญชีหรือรายชื่อของท่านและจะส่งกลับมาให้เรานะครับและแจ้งให้ท่านกรณีที่ท่าน ถูก โอนเงินผิดนะครับเช่นเป็นเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อเช่นเหมือน เอ บี ซี นะครับเป็นเหยื่อรายที่สองรายที่สามและไปรับเงินจากเหยื่อรายที่หนึ่งนะครับทางเจ้าที่ตำรวจจะเร่งสอบสวนและพิจารณาเพิกถอนให้โดยเร็วที่สุดแต่ตรงกันข้ามครับถ้าท่านแฝงตัวมาเป็นนะครับ เป็นมิจฉาชีพแล้วแฝงตัวมาขอ ปลดถอนปลดหรือเพิกถอนการระงับนะครับเจ้าที่ตำรวจก็จะต้องดำเนินคดีกับท่านหรือตรวจสอบกับท่านนะครับดังนั้นจึงขอย้ำเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับกรุณามายืนยันความบริสุทธิ์นะครับพร้อมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับดีที่สุดคือท่านรู้อยู่แล้วนะครับทาง ธนาคารเนี่ยจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแจ้งท่านก่อนก่อนที่จะระงับว่าท่านถูกระงับเรื่องอะไรท่านไปติดต่อ อี ดี ดี หรือว่ายืนยันตัวตนอย่างเข้มข้นกับธนาคารแล้วจึงมาพบตำรวจแต่ถ้ามาพบตำรวจแล้วพบว่ามีเคส ไอ ดี หรือมีคดีที่เกี่ยวข้องมีชื่อพนักงานสอบสวนหรือสถานีตำรวจท่านต้องไปยืนยันตัวตนที่สถานีตำรวจหากตำรวจเห็นว่าท่านไม่ได้กระทำผิดมีพยานหลักฐานเราจะดำเนินการรีบเพิกถอนให้ทันทีแต่ตรงกันข้ามนะครับหากพบว่าท่านเป็นผู้กระทำผิดจริงนะครับเจ้าที่ตำรวจก็จะดำเนินคดีกับท่านเดียวกันเช่นเช่นเดียวกันครับขอบพระคุณครับ
ครับ
กรอบระยะเวลานะครับในการในการดำเนินการ ปลดล็อก อายัดบัญชีนะครับ จะมีกรอบระยะเวลานานมากน้อยแค่ไหน
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการเป็นบัญชีม้าครับบัญชีม้ามีความเข้มข้นไม่เหมือนกันกรณีที่เป็นบัญชีม้าโทษนะครับถ้าต้องทวนนิดนึงม้าดำนะครับตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดเนี่ยคือบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงถูกประกาศรายชื่อแล้วนะครับท่านจะต้องยืนยันตัวตนอย่างเข้มข้นนะครับซึ่งเราจะต้องส่งเรื่องไปให้ปปงเพิกถอนรายชื่อนะครับขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งพยานหลักฐานที่ท่านนำมาแสดงนั้นเพียงพอหรือไม่อันที่สองครับขึ้นว่าถ้าเพียงพอแล้วนะครับท่านสามารถเอาเราสามารถส่งเรื่องไปยังที่ประชุมของปปงได้รวดเร็วแค่ไหนนะครับส่วนมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยเช่นม้าเทาเข้มซึ่งมีผู้เสียหายท่านต้องเร่งไปพบพนักงานสอบสวนถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านไม่ได้ทำผิดท่านรีบไปยืนยันตัวตนนะครับพนักงานสอบสวนจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเสนอทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทำโดยเร็วที่สุดแต่ไม่สามารถรับปากได้ครับว่าวันนี้พรุ่งนี้เสร็จแต่ตรงกันข้ามครับมีอีกอันหนึ่งที่จะได้เร็วที่สุดคืออายัดผิดบัญชีผิดบัญชีเป็นอย่างไรคืออายัดบัญชีตัวเองบ้างอายัดบัญชีลูกหรือว่าแจ้งผิดผิดเลขตรงนี้มี error เกิดขึ้นนะครับทางเราจะเร่งทำโดยเร็วที่สุดรีบประสานงานส่งวันนี้นะครับส่งไปให้สปทสปทก็จะส่งต่อธนาคารธนาคารมีกระบวนการรับส่งข้อมูลเป็นรายชั่วโมงแล้วจะรีบกลับมาแต่ผมคงไม่สามารถรับปากได้ว่าภายในกี่ชั่วโมงหรือภายในกี่วันแต่โดยเร็วที่สุดครับ
ผมจะย้ำด้วยนะครับกระบวนการในส่งต่อข้อมูลเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับไม่ใช่ส่งกันเป็นเอกสารเป็นกระดาษนะฮะเราส่งทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับงั้นสิ่งที่พูดมาเนี่ย real time ตลอดนะครับรับข้อมูลพอลงในระบบปุ๊บส่งต่อข้อมูลเราตรวจสอบว่าไม่มีคดีเกี่ยวข้องนะครับก็จะส่งต่อข้อมูลไปศูนย์ เอ โอ ซี โอ ซี เช็คอีกทีหนึ่งแล้วส่งต่อเลยอันนี้เช็คกันในระบบนะครับเร็วนะครับเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ที่การปลดอายัดที่จะช้าอย่างเดียวก็คือกรณีที่พบว่า มีคดีเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างนี้ท่านจะต้องพบพนักงานสอบสวนนะครับตามกฎหมายเพราะพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องสอบปากคำท่านเป็นพยานขอดูพยานเอกสารถ้ารับฟังได้เพียงพอนะครับก็จะเสนอปลดอายัดไปพิจารณาว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่มีการดำเนินคดีกับท่านนะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ เสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการแถลงผลการปฏิบัติการวันนี้ ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ และขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
สมมติว่า